สร้างภาพการ์ตูน แบบฟรี ด้วย ChatGPT สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับมาสร้างภาพการ์ตูนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็กำลังเป็นไวรัลอยู่ใน โซเชียลนะครับ จากภาพ ปกติของเรานะครับ เรานำมาสร้างเป็นภาพการ์ตูนแบบนี้นะครับ ด้วย ChatGPT นะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นสติกเกอร์ ได้ด้วยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะครับ เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไป เข้าที่ ChatGPT นะครับ ChatGPT แล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ จากนั้น เราก็ ไปที่ ChatGPT นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้ Google นะครับ บัญชี Google ของเราเลยนะครับ จากนั้นครับ เรามาที่ เครื่องหมายบวกนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็มาที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ สมมติว่าเราจะเอารูป เอารูป นี้ก็แล้วกันนะครับ Open เข้ามาครับ นี่ครับ รูปต้นฉบับนะครับ เป็นภาพถ่ายนะครับ จากนั้นครับเราก็ มาที่ พร้อมนะครับ เราก็ พิมพ์ลงไปว่า เปลี่ยน เป็นภาพ น่ารัก เก้าอารมณ์ ความรู้สึกเก้าอารมณ์เก้าความรู้สึกนะครับ คือ เอาเป็นดีใจ เสียใจ ยินดีด้วย โกรธ ง่วง ง่วงนอน ร้องไห้ เศร้า เอาชนะเลิศ หรือ ยกมือไหว้แล้วกันครับ นับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้า อารมณ์ เราก็พิมพ์เป็น สไตล์ สไตล์ ชิบินะครับ ชิ บิ ขนาด เก้า ต่อ สิบหก นะครับ เป็นภาพแนวตั้งนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนรูปภาพน่ารัก เก้า อารมณ์ความรู้สึก นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์พร้อมนี้ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ คลิกที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ส่งนะครับ เพื่อส่งให้ ChatGPT นะครับ Create ให้เรานะครับ คลิกครับ นี่ภาพต้นฉบับนะครับ ขณะนี้ ChatGPT นะครับกำลังสร้างภาพ ให้เรานะครับ เป็นภาพใน สไตล์ ชิบินะครับ ก็ในช่วงนี้ ก็จะ ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ChatGPT นะครับ ก็คงจะมีคนใช้ เยอะนะครับ ในการสร้างภาพ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ChatGPT สร้างภาพให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ดีใจเนี่ยเศร้านะครับ ร้องไห้ นะครับ ยกมือไหว้ โอเคได้แล้วครับ เมื่อได้ภาพเรียบร้อยครับ เราก็ คลิกตรงนี้ครับเพื่อดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดครับ ไปดูผลงานครับ นี่คือภาพ สไตล์ชิบินะครับที่ ChatGPT สร้างให้เรานะครับ คมชัด น่ารักนะครับ สวยงามครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดภาพนะครับ ที่เราสร้างจาก ChatGPT นะครับ ออกเป็นภาพออกเป็นชิ้นๆนะครับ เป็นรูปภาพแต่ละรูปเพื่อนำไปใช้ในการทำสติกเกอร์นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ